สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะค่ะตอนนี้เนาะคะแม่หมูก็ได้อยู่ที่วัดปู่กูแก้วเนาะค่ะเพื่อจะพาพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมเนาะค่ะมาตามแนวทางของปู่กูแก้วเนาะค่ะในงวดวันที่1กันยายนพ.ศ. 2565เนาะค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะค่ะปู่กูแก้วก็ให้83เข้าตรงๆเนาะค่ะงวดนี้เราก็มาติดตามกันอีกเนาะค่ะว่าปู่กูแก้วจะให้แนวทางเป็นตัวใดเนาะค่ะจะเน้นจะย้ำให้เป็นตัวใดมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
กราบนมัสการครับปู
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพ ร
ครับ
ปู่
สู่คนอยู่ดีมีแฮงเป็นจังใด
ครับ
โชคมานบ่เป็น
ครับปูพา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ครับผมกับกะมี่นะครับเนาะคุณชุติการนะครับพี่น้องครับเพิ่นฝากมาทำบุญน้ำปูร่วมสร้างหอระฆังน้ำปูเนาะ
เออแม่น
ครับผมกับบ่าวเฒ่ากระไดนำมาถวายให้ปูเด้อครับเอาครับนี่ครับคุณชุติการครับท่านผู้ชมพี่น้อง ครับปู
เอารับพรกัน
ครับรับพ่อน้ำกันครับ
ค่ะ
อภิวาทนาสีริสนิจังอุตาปจายโนจัตตารโอ ธรรมาวาทานติอายุวโนสุขัง พระลังสา
สาธุครับปู
ธุ ละ ขอให้เป็นบุญของเจ้าเด้อ
<laughs> นะครับปู
โยมเอ้ย
ครับ
ถ้ามา1,000ให้กลับไป9 ล้าน 10 ล้านเด้อให้อยู่ดีมีแห่งทั้งครอบครัวทั้ง ใดกิจการงานจังใดก็ขอรุ่งเรือง สาธุ
สา
สิ
ค่ะ
ธุครับปู
ได้เห็นไว้ๆนี่ละว่าสิขึ้นแล้วล่ะนี่
ครับปู
สร้างแล้วหัวก็ว่าสิขึ้นละให้เขาเจ้ามั่งมื้อนี่แม่น
ครับ ก็จะขึ้นเลยบ่ปู ครับหอระฆังนะครับ
เพราะว่ามัน ได้ มาตุนหน่อยนึงแล้วล่ะ
ครับปู
100,000 แสนปลาย
จะค่อยเฮ็ดค่อยเฮ็ดค่อยสร้างไปเนาะปู
100,000 แสนปลายแล้วสิลงฐานรากเลยนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะงานเฮาสิค่อยขึ้นไป
ครับปู
เพิ่นก็ค่อยท่านมาเฮาค่อยสร้างไป
ครับผม
ว่าง่ายๆไป
<laughs> เอานี่นะปู
เออ แม่น
งวดที่ผ่านมาครับพี่น้องท่านผู้ชมครับเอารับชมน้ำกันครับ
ไม่ได้จับให้ฮอด อันนั้นสามตัวเนาะธรรมดามันสิลดมันก็
เนาะปู
583 483เขาจับให้พวกนี้เขาเจ้าก็ถือเบิดละสามตัวก็ได้
ครับ โอ้ครับปูนี่ครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ ค่ะ
บนวิ่ง8ตัวเดียว683นี่ครับสองคู่เท่านั้น8683 ปู เลขถูกกับมะยำตรงกันครับเนาะปูเนาะ
มันตรงกันคักแล้วก็ปูมั่นใจเมื่อกี้นี่
ครับ ครับปู
ครับบ่แม่นของธรรมดาที่มันตรงกัน
โอ้ ครับผม
เอ๊ะจะมาเข้ากันคู่เทื่อนี่มันแปลกอยู่เลย
<laughs> เนาะปูโอ้ครับ
อันนี้ เรียกว่าโอ้ยมั่นใจครับแล้วนี่
ครับผม
เลขแฮงบ่ให้หลายตัว
แมนปู
ให้แบบ สองเทื่อนี่ให้เลขหน้าได้ขนาดได้โยม
ครับผม
กับ694หั่นเนาะมันก็ลดลงหน้า94
แมนปู 694งวดก่อนก็ลดลงเป็นแต้มหนึ่งเป็นหา94เนาะปูเนาะ
แม่น
ครับ อันนี้ก็683ลดลงแต้มหนึ่งเป็นหา 83 ครับปู
583 บัด บ้านนี้ก็ลดไว้เพื่อเลย
ลดไปให้เพื่อนนั่นบ่ปู
ลดไว้ให้เพื่อละว่านี่
<laughs>
จับอยู่เสาคนก็เจ้ามาเบิ่งถือเบิดได้สามตัวหั่น
ครับปู
ว่าสิให้683
ครับ
583 483 183 ครับ
ครับปู ครับ
ค่ะ
เพราะหลักร้อยหลักร้อยมันจะมี5ตัวนะไล่
ครับ
ค่ะปู่
โอ
ซื้อเอาเด้อโยมเอ้ยตัวละ20
้
บาทก็สิ ได้หมื่นอยู่ดอกเขาเจ้าซื้อก็ได้อยู่ได้ล่ะ
<laughs> ครับปู ครับผม
นั่นแหละ
ได้ต้องงวดเลยบ่ครับปู
ไว้ก็ว่าได้แล้วก็เจ้ามาจี้เอาได้บ่ได้ก็คือเอานี่แล้วเนาะ
<laughs>
เขาเจ้ามาจี้เมื่อวานนี่ไปว่า
ครับ
4 ปี 3วันนั่นน่ะปู่ไปพุ่นมา
อ่า อ๋อครับ
ถ้าเบิดมือไว้ครับ
ครับก็เลยปล่อยเลยเนาะปูเนาะ
ก็เลยปล่อยเลยหั่นแหละ
เอา ชมน้ำกันครับท่านผู้ชมครับ
อ่ะ นี่เด้อเบิ่งเอาเด้อญาติโยมเอ้ย
ปูว่า ครับ
มันสิมีโชคมีลาภอีกอยู่ดอกที่ ท่านมาช่วยสั่งอ่ะ
เนาะปูเนาะ
นี่แหละ
ครับ
เลขก็ได้ว่านี่ก็
อืม
นี่เอามันคือเก่าล่ะหน่อยตัวคือเก่าเหรอเลข
ครับท่านผู้ชม
ค่ะ
ครับโอ้
จำให้สองคู่บาดนี้ฮะ
บน บนวิ่ง
7 ล้านล้าน
2 กับ
วิ่ง
7 นั่นแหล้
เลยป่ะปู่
2กับ 7
ว เน้น 7อะ
โอ้สอง
ครับเน้น7เนาะครับปู
มากันสั้นมา
ครับผม โอ้นี่ครับ
เก่งละ72หันเบิดที่มัน
เดี๋ยวจะเขียนตัวง่ายๆให้ท่านผู้ชมพี่น้อง
เขียนตัวใหญ่ๆให้อันนี้
ครับ
ให้ซื้อเบิ่งก็บ่ค่อยเห็นดอก
อ่า ครับปู
แต่ว่ามันคิดว่า แนว บาบานเพิ่นจะสั่งหอระฆังให้มันแล้วเพิ่นก็สิให้อีกไปโตไปหรอมันเข้า
<laughs> ครับ
ครับผม
เต็มๆ2งวดเลยเด้นี่เด้
ครับปู
ขอหางวดยัง3
ค่ะปู่
โอ
ครบ้หางวดแล้วก็ขอต่อเฮาหอระฆังเฮาบ่แล้ว
ครับ
ครับ
มันแปลอยู่ได้เลขทูปนี่ได้บ่อยากผิดเลย
<laughs> ครับผม
ว่าง่ายๆนี่
ครับปู
แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ได้จุดนะครับ
ยัง
ครับ
มันสิจุดวันศีลมันสิจุดวันที่20นี่มันสิบ่นั่นเนาะ
ปูบนวิ่งวิ่ง2กับ7เน้น7ตัวปูเนาะ
แม่น
ครับ472 372 ครับ2ตัว72
แม่น
73 74สังเกตตัวที่ปูวงให้ด้วยครับผม ครับ
บ่ซื้อหลายก็ซื้อแต่ตัวนั้นก็ได้
ปู ลดแต้มให้พ่อมันบ่ครับงวดนี้ปู
รถพร้อมมาท่าน
ครับ
รถหลักร้อยนี่รถพร้อม
ลดให้เหลือ
ก็จะไปถิ่มมันได้ละอันนี้ก็ได้
ครับปู
มาหลังเทื่อมันหักหลังเขามา
ครับ <laughs>
472เลยเอา
ล่างปูล่างวิ่ง8กับ5
ค่ะ
นี่เปลี่ยนกับหาแล้ว
เน้นหาปปู
เน้นหา
58 57 67ครับเอ้ย 68
6 68ดอก
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเบาเท่าเขียนตัวใหญ่ๆให้ครับท่านผู้ชมครับ
เน้นเอา 58 เนาะ ถึงเวลามันแล้ว
อืมครับ
<coughs> อ่า นี่ครับท่านผู้ชม ปูอยู่กูแก้วเด้อครับผมปูเน้นให้ตองวดเนาะปูเนาะ
แม่น
ลดแต้มให้พร้อมเนาะปู
เป็นแนวทางก็เบิ่งเอาค่อยตั้งสติสตังแหน่เฮาก็ได้
ครับ ครับปู
มันของเทื่อมันนั่นแน่นอนก็ว่าคิดว่าปู่ก็ว่าแน่นอนน่ะล่ะแต่ว่ามันสินอนคือเฮาบ่
ครับ <laughs> ปู
ค่ะ
ก็มันก็บ่อยากพลาดดอกเว้าง่ายๆนะ
ครับ แม่น
ค่ะปู่
พอสองงวดมานี่เนาะปูเนาะเก้าซี่ก็ตรง
มันเข้าแบบนี้เข้าเบิดปี
ๆเขาพรรษาจะบ่มันเข้าตลอดเลยบ่ปู
เลขปู่นี่ ปีนี้มันออก2เทื่อปู่จนงง
ครับ
ค่ะ
มันเดิมเข้าแล้วเข้าเลยทุกงวดละเบิดปี
อืม
อืมครับ
บัดนี้หั่น
ครับปู
ค่ะสาธุเนาะค่ะปู่
เลขหั่น จับคู่แน่เลขวิ่งนี่เข้าตลอดเลย
ครับ ครับปู
ถ้ามาหาเด็กปี64 หั่นบ่มีพลาดจัก้เทื่อที่เลยซะ
โอ
ค่ะ
ครับ อืม นี่ครับ
บ่ได้สร้างได้สาหยัง
ท่านผู้ชม นะครับปูกับบ่หลายคู่บ่หลายชุดเด้อครับแต่ละงวดครับผม ปูเน้นให้เลยเนาะครับเนาะ นี่ครับ บนวิ่ง2กับ7ครับปูวงให้ที่7บ่าวเถากับวงตามที่ปูวงเด้อครับพี่น้อง
ปล่อยแต่มื้อวานนี่
ครับ
เบิ่งมื้อคืนนี่มันสิอัดแล้ว
โอ้ครับปู
เลข
ค่ะ
หลายอาจารย์กำลังเข้าใกล้กันแล้วนี่เรื่อง 72นี่เด้
ครับ อ่า แมนปู ครับ
ค่ะ
72 73นี่ตาม
ค่ะ
72 73ครับ
ผู้เบิ่งนี่เด้
ค่ะ
ผม
ลังเข้ามาลังเข้ามาแล้ว
อ่า
แสดงว่ามันสิซื้อบ่ได้อยู่แล้วล่ะ
ครับผม
ค่ะ
อ่านเบิ่ง
อืม เอานะปู
มันพวก จับลอตเตอรี่ไว้เบิ่ง
ค่ะปู่
ครับ
ไว้รถ
นี่ครับท่านผู้ชม
แม่นหั่นล่ะ
ชุดบน
รอแต่เลขถูก
เลขถูกปูจะจุดวันไหนกับปู
ก็ว่าสิจุดมื้อวันที่20เนี่ยมื้อวันที่8
สินวันที่20เนาะปูเนาะ
มื้อ
มือ
เพราะว่าเขาจุดลาแล้วเขาว่าเรียก
เอาเป็นสินใหญ่สินใหญ่บ่ปู
บ่ศีล
สินน้อยสิน8โอ้บ่เป็นสิน
8 อันสิจุด
ค่ะอืม
15
26มันพัด มันสิคั่วกันบ่ทัน
แม่นอยู่ปู
เพื่อมันหน่อยๆเอาแต่พี่ลากไปแต่พี่เลยว่าง่าย
ครับผม <laughs>
คำมันโกงกันหั่นคือว่าเป็นจังไดส่วนมากเลขทูปมันบ่ยังหนีกันดอกคำมันสิเข้า
เนาะปูเนาะ ครับ
คำมันสิเข้าบ่ยังหนีกันเด้
โอ้
มันมีติดรถตัวหนึ่งสองตัวนะ
ครับผม
ค่ะ
แต่ว่านิมิตบ่ปูหลังจากนี้นิมิตดีบ่
บ่ว่าบ่ได้มีนิมิตแต่มันนิมิตคือว่าสุดแล้วนี่คือเว้าให้ฟังนั่นแหละ
ได้นิมิตบ่ปู คืองวดที่แล้วนี่ปู งวดที่แล้วนิมิตแม่นคักที่ปูว่าโอ้ญาติโยมมาเต็มวัดเนาะปูเนาะ
แม่นมาเต็มวัด
ครับมาขายของมานั่น
เพราะว่า มันเป็นจังซี่
อืม
ห้องพวกสรรพสัตว์ทั้งหลายอยู่บริเวณ
ครับ
มีแต่บอกเลขเก่งดิ
ครับปู
ค่ะ
ห้องมาแต่คันโยมนี่คือเขาเจ้าพวกนั้นไปเอาหั่น
ครับ
เขาบ่ให้บอกเขาบ่ให้บอกกินศีลบนต้องพูดแล้วนะ
ครับ
โอ้ค่ะ
บาดนี้ปู่เราห้องมาบาดปู่ห้องมาให้ช่วยให้หยังเขาสิขีนบ่ได้ตามเบิ่งหันมากันตึกๆอยู่
อืม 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 ครับ
มาแล้วพวกนั้นสิมาไล่เขานะยันพวกกัน
อืม
ทั้งเขาบาเขาบานไว้
อ่าครับ
โอ้ค่ะ
ทั้งเจ้ามือทั้งกรุงเทพพุ่นน่ะปู่คิดจังซั่น
อ่า ครับ อืม
ว่าออกปากออกค่อยดีเด้บ่แม่นอันนั้นแล้วเขาเจ้าไปเอา
ครับ
บอกบ่ได้บอกบ่ได้บอกให้ตัวเดียวได้บ่บอกให้ตัวเดียวก็ถือตัวเดียวเขาเลย
อ่า
โอ้ค่ะ
มันเป็นจังซั่น
ครับปูอืม
มันคิดซื่อ
เนาะปู ครับบนเนี่ยรอถาปูนิมิตหาปู
นั่นแหละ
ฝันเนาะปูเนาะ
แม่น
อ่า ครับ
เรื่องที่จุดธูปแล้วเฮาฝันว่าซั่นที่ใครเนี่ย
เนาะปูเนาะ ครับเพราะว่าปูกับฝันแม่นเด้อครับท่านผู้ชมปูนิมิต
ฝันมันก็ฝันแบบ
อ่า
ที่ว่าเฮา
ปู
ช่วยผู้
ค่ะ แคปหน้าจอเนาะค่ะแนวทางของปู่กูแก้วเนาะค่ะในงวดวันที่1กันยายนพศ2565เนาะค่ะ ปู่ไหมากก็คือวิ่ง บนเนาะค่ะคือ2กับ7เน้นที่7เนาะค่ะแล้วก็ ชุด3ตัวเนาะค่ะก็มี472 372เนาะค่ะปูลดแต้มลงให้เป็น372เนาะค่ะสำหรับหลักร้อยเนาะค่ะปูเน้นที่372เนาะค่ะ แล้วก็2ตัวเนาะค่ะก็มี72 73 74เน้นที่72เนาะค่ะสำหรับแนวทางเลขกลางก็วิ่งที่ 8 กับ 5 เนาะค่ะ เด่นให้ที่ 5 เนาะค่ะ 58 57 68 เนาะค่ะ เน้นที่ 58 เนาะค่ะ ค่ะ พิจารณาเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ทางช่องแม่หมูก็ได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเนาะค่ะ ปู่ก็ได้แบ่งปันตัวเลขเป็นเพียงแนวทางคือกันเนาะค่ะ สำหรับตัวเลขนั้นจะเข้าจะหลุดก็บ่ว่ากันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ แม่หมูฝากไว้มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกๆท่าน โชคดี รวยๆ เฮงๆ กันสุผู้สุคนเนาะค่ะ ถ้าชอบถ้ามักคลิปนี้ แม่หมูก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องนำแน่เด้อค่ะ เพื่อจะได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆ ในคลิปต่อๆ ไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะ คงจะมีเท่านี้เนาะค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ